ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์มาแล้วค่ะนะคะกับช่วงของราศีไหนจะจับเงินล้านอาจารย์นี่มันปลอบไม่ใช่เหรอใช่ <laughs> โอเคค่ะนะคะ ก็คงต้องแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์นะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะ แล้วอีกที่หนึ่งค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์ และอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ <coughs> โอเคค่ะ เราก็มาคุยในส่วนของเลขเด็ดตาทิพย์ของปี 64 กันนะคะ ว่าโดดเด่นใช้ไรอย่างไรกันนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เอางวดสิงหาแล้วกันเนาะจะได้เร็วขึ้น 16 สิงหาคม นะคะ16 สิงหาคมนะคะ มาดูผลงานกันของเลขเด็ดตาทิพย์ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 นะคะ เลขที่ออกคือ 35 บนตรงๆค่ะนะคะ และ งวดของวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 2 นะคะ 2 อะไร อาจารย์ให้ 83 แต่ออก 38 ล่างนะคะ ต่อไปค่ะ งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข 5 กับเลข 7 นะคะ เลขที่ออกคือ 73 37 บน และ 95 ล่างตรงๆค่ะนะคะ ก็อันนี้ก็คือผลงานโดดเด่นของเรานะคะ ตลอดทั้งปีเนาะแต่ สำหรับช่วงตั้งแต่มกราไปจนถึงปัจจุบันอาจารย์แนะนำให้ดูคลิปเก่าๆก่อน เพราะเนื่องจากว่าถ้าพูดยาวเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรู้สึกเบื่อนะคะ อาจารย์ก็เลยตัดตอนให้กันละกันเนาะนะคะ เพื่ออาจารย์จะย้อนหลังดูเพื่ออะไรอ่ะโอเคค่ะ เหตุผลที่ต้องย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่า จะได้เป็นไกด์ไลน์สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจว่า เอ้ยเล่มนี้มันเข้าไม่เข้า ผลงานมีไหมอาจารย์ก็ต้องเอาผลงานให้ดูก่อนนะคะ ไม่ใช่ไก่กามาที่ไหนมาทำไม่ใช่นะคะ ถ้าคุณไม่ชอบก็สคิปผ่านไปกันแล้วกันเนาะนะคะ ก็สำหรับปี 65 นะคะ ปี 65 เนาะ ตอนนี้อาจารย์จำหน่ายอยู่ที่เล่มละ 2,999 บาทนะคะ เป็นปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปี 65 นะคะ ปี 64 หมดแล้วถ้าอยากได้ต้องเป็นไฟล์ภาพแทนนะคะ เป็นรูปภาพแทนเนาะนะคะ นะ แล้วก็ยังแถมนี่ค่ะ พี่ปีเสีย 1 เส้นเนาะ พี่ปีเสีย 1 เส้นนะคะ มูลค่า 1,650 บาทให้ฟรีนะคะ ท่านใดอยากได้ก็ ติดต่อหาอาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ จากประสบการณ์หรือผลงานที่เห็นเราก็เห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าจากประสบการณ์ 14 ปีไม่ใช่ธรรมดากับการที่คิดค้นศาสตร์ต่างๆ สูตรต่างๆ ที่มาจากการคำนวณจากดวงดาวที่โคจรเข้ามา ซึ่งบอกเลยว่าแม่นยำมากๆแม่นยำมากๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาดูผลงานต่ออีกของเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ เมื่องวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์บอกว่าเด่นเลข7 7อะไร 7 3 3 7 นะคะ และ 2 ตัวล่างค่ะ อาจารย์บอกว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ 9 5 แบบนี้ค่ะนะคะ และ 3 ตัวล่างนะคะ ก็จะเป็น 3 5 8 นะคะ 3 5 8 อีกชุดหนึ่งนะคะ 7 7 5 เยี่ยงนี้ค่ะ ก็ต้องแสดงความดีใจสำหรับท่าน เพราะว่าหลายท่าน ไลน์มาคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์โอ้โหเลขอาจารย์สุดยอดมากเลยเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยงวดนี้ค่ะ เยี่ยงนี้นี่แหมเธอไม่เคยเป็นคนยกยอปอปั้นตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะ ก็มันเป็นอย่างนี้ก็มันเข้าแล้วใจพูดยังไงอ่ะเนาะนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของทักษะพารวยค่ะนะคะ ดูสิว่าเราจะพาคุณรวยจริงหรือเปล่านะคะ วันพฤหัสอาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข5วันพฤหัสนะคะ ให้เด่นอยู่ที่ 9559 ล่างนะคะ ออมสินค่ะ เพราะอาจารย์พูดอยู่แล้วนะคะว่าออมสินรัฐบาลออมสิน รัฐบาลธกส.เลขอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย ถ้าคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเอาหน้านี้ไปเลยค่ะ รับรองเข้าแน่นอนนะคะ และสุกออก 68 ล่างของออมสินในวันนั้นนะคะ ในส่วนของราศีก็เข้า 68 นะคะ แต่เข้า 68 ล่างของออมสินนะคะ เลขเด็ดเราตามไปแล้วกันนะคะ อาจารย์ขอร่นระยะเวลาให้นิดหนึ่งจะได้เร็วขึ้นเนาะนะคะ ส่วนของอาจารย์โอ๊คนี่ภูมิใจนำเสนอเข้าอยู่เรื่อยๆนะ ถ้าท่านติดตามผลงานเขานะคะ นี่ค่ะ 95 ในเทวีฤกษ์นะคะ คุณอยู่ฤกษ์ไหน ถ้าคุณไม่ทราบว่าคุณอยู่ฤกษ์ไหน ก็กิ้งก้างหาอาจารย์โอ๊คได้เลยค่ะ อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยสิคะ ว่าของดิฉันน่ะฤกษ์อะไรนะคะ หรือเข้าไปตรวจดวงชะตากับอาจารย์โอ๊คได้เลยนะคะ 95 เนาะ ท่านบอกว่าแล้วตรงไหนอะที่ฤกษ์คุณก็ง่ายนิดเดียว คุณฟังว่าอาจารย์โอ๊คจับไพ่อะไร และไพ่ใบนั้นดี คุณก็ไปดูที่ใบนั้น แต่ยังไม่รู้อีกก็ไปดูตัวแดงเอา นะคะ ประมาณนั้น บางท่านก็จับด้วยการใช้ ฤกษ์ของตัวเองเป็นฤกษ์ของผู้ถ้าเกิดเรากำลังมีโชคเราก็ไปดูฤกษ์ของเรานั่นแหละนะคะแต่ถ้า ตัวเราก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ก็ไปดูฤกษ์ ของคนอื่นก็ได้แต่เป็นไพ่ที่ดีแบบนี้ค่ะคุณก็เลือกฤกษ์นั้นก็ได้นะคะมีหลายท่านงงกับการใช้ฤกษ์ไม่เข้าใจ I don't know ก็ดูแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะประมาณนั้นหรือเอาอีกไม่รู้อะไรเลยเนาะไม่รู้อะไรเลยตัวแดง จบ <laughs> เนาะเอาทุกวิถีทางละไม่รู้จะช่วยยังไงละตามนี้เลยนะคะงวดที่แล้วออกเทวีฤกษ์คนสวยคนงามนะคะ แล้วก็มาอันนี้เลยค่ะสำหรับงวดที่แล้วของอาจารย์โอ๊คนะคะแกให้95แบบนี้ค่ะเนาะแบบนี้เลยนะคะโอเค นะคะเราก็กลับมาดูกันในส่วนของ ยังพูดไม่หมดเลขดับ บนไม่มีนะคะ37ตุ้ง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 ไม่มีดับอยู่อีกแล้วนะคะซึ่งเลขดับของเราถือว่า เป็นสถิติที่น่ามหัศจรรย์นะคะที่มีคนติดตามเข้าไปดูถึงเป็นหมื่นคนนับว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะแล้วก็เลขดับล่าง เลขดับล่างก็ถือว่าใช้ไรไม่น้อยหน้าใครเช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็ เรามาดูส่วนไม่เข้านะคะไม่เข้าล่างลืมอธิบายไม่เป็นไรเนาะนะคะก็เรามาดูส่วนของราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะในส่วนของราศีเมษนะคะ อาจารย์ได้ไพ่เดอะฟูลนะคะเขาบอกว่าคนราศีเมษช่วงนี้อาจจะชีพจรลงเท้านิดนึงอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะมีเหตุมีปัจจัยจะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาได้ไม่ได้นะคะเป็นช่วงของการที่คนราศีเมษมีโอกาสของการมองการไกลมองอนาคตหรือมองสิ่งใหม่ๆที่จะเริ่มทำใหม่ได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะประมาณนั้นแต่ช่วงนี้สิ่งที่แนะนำก็คืออย่าทำเยอะทำพอประมาณเพราะว่าโควิดยังไม่ไปจากเราลงทุนมากก็ไม่ได้เนาะอันอตดอันตราย <laughs> นะคะแต่เลขของเราไม่อันตรายนะกับหมายเลข30ค่ะ ต่อไปนะคะราศีพฤษภได้ไพ่ The Star เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้จะเป็นคนที่โดดเด่นใช้ไรนะคะเป็นที่ยอมรับของสังคมได้ไม่ได้นะคะในเรื่องของการงานคุณอาจจะทำงานหลายๆอย่างก็ได้ทำงานเกี่ยวกับสื่อมวลชนก็ได้หรือทำงานเกี่ยวกับการบันเทิงได้ไม่ได้หรือทำงานที่ทำให้ต้องไปพบปะสังคมทั่วไปได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถที่จะทำงานเก่าๆที่เคยทำมาแล้วกลับมาทำใหม่ได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะถือว่าเป็นช่วงโดดเด่นของคนราศีพฤษภได้เลยทีเดียวนะคะประมาณนั้นแต่สิ่งหนึ่งของคนราศีพฤษภต้องระวังในเรื่องของการเปิดเผยมากไปคนอื่นเขาจะรู้ความลับมากไปนะคะในเรื่องของความรักอาจจะจับปลาสองมือระวังเรื่องของความรักที่ไม่แน่นอนนะคะอาจจะไม่นิ่งไม่เสถียรได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะแต่ในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยค่ะว่าคนราศี พฤษภเนี่ยไม่ธรรมดานะคะกับหมายเลข 42 ค่ะ ต่อไปค่ะคนราศีมิถุนค่ะได้ไพ่ The Hermit นะคะเขาบอกช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่เคย อยากสุงสิงกับใครอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือเป็นช่วงของการที่กำลังศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับความรู้ต่างๆนะคะตอนนี้กระท่อมกำลังแรงมากเลยก็อาจศึกษาดูเพราะเป็นไม้เศรษฐกิจไปแล้วนะคะประมาณนี้แล้วก็รวมถึงไม้อะไรนะHermit เนี่ยคือของเก่าๆก็อาจจะเป็นพวกแบบต้นบอนสีซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมากๆเนาะนะคะอาจารย์ก็บ้ากับเขาเหมือนกันนะประมาณนั้นเลยแล้วก็ในเรื่องของความรู้มีโอกาสไปศึกษาเกี่ยววิชาหมอดูได้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ 11 ของประเทศแล้วนะคะไม่ใช่วิชาหลอกลวงนะคนยังเข้าใจอยู่ว่าหมอดูเป็นหมอดาวหมอหลอกลวง ไม่เถียงค่ะทุกอาชีพมีหมดนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าอาชีพหมอดูเป็นอาชีพที่ 11 ของประเทศแล้วค่ะในการทำมาหากินแล้วดังนั้นอย่าให้เสียโอกาสนะคะสำหรับคนที่มีโอกาสของการทำอาชีพหลายๆอย่างลองพิจารณาอาชีพหมอดูเป็นหลักๆได้โดยเฉพาะคนราศีมิถุนในเรื่องของความรักอาจจะ แต่งงานยากแต่งงานช้านะคะหรือความรักไม่ได้ดั่งใจได้ไหมก็ได้เหมือนกันเนาะนะคะในตำแหน่งตรงนี้อาจารย์ให้เลข 90 ค่ะ ต่อไปค่ะราศีกรกฎได้ไพ่ The Death นะคะเขาบอกว่าคนเกิดราศีกรกฎมีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นจะต้องละทิ้งสิ่งเก่าๆและ แก้ไข บรรยากาศหรือภาพเก่าๆละทิ้งแล้วทำการบุกเบิกสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นจะต้องมีการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเพื่อได้บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นได้ดังนั้นก็เป็นการเริ่มต้นที่มีลู่ทางหรือหนทางที่จะดำเนินได้ในเรื่องของความรักอาจจะทิ้งคนเก่าเป็นเริ่มต้นคนใหม่ก็ได้อย่างนั้นค่ะนะคะในเรื่องของโชคลาภเราไม่ทิ้งค่ะมีโอกาสของจะเจอเลขเก่ากลับมาสำหรับคนราศีกรกฎนะคะและแน่นอนค่ะเลขที่อาจารย์จะให้เลขนำโชคสำหรับคนเลข คนราศีกรกฎจะมีเรื่องของปาฏิหาริย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกหรือจิตวิญญาณมาบอกเกี่ยวกับเรื่องเลขให้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะกับหมายเลข 60 ค่ะ ต่อไปค่ะราศีสิงห์นะคะเขาบอกคนเกิดราศีสิงห์มีโอกาสของการเริ่มต้นใหม่หรือทำสิ่งใหม่ๆได้ไม่ได้เป็นช่วงของการที่จะได้บุกเบิกหรือช่วงของการ เดินทางได้ไม่ได้เกิดความมั่นคงในชีวิตของคนราศีสิงห์ใช่ไหมใช่แน่นอนค่ะนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะในเรื่องของความรักก็อาจจะเจอคู่รักที่อายุน้อยกว่าได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะกับหมายเลข 16 ค่ะขอให้คุณโชคดีได้โชคใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะต่อไปค่ะราศีกันนะคะคนเกิดราศีกันได้ไพ่ Judgment เขาบอกคนเกิดราศี กันเนี่ยเป็นช่วงของการที่ ถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายคดีความหรืออัยการอะไรอย่างเงี้ยถือว่าโดดเด่นนะคะหรือถ้าท่านทำงานที่ไปสัมพันธ์หรือมีคดีความเกิดขึ้นกับตัวของคุณมีโอกาสผ่านพ้นไปได้ไหมได้แน่นอนนะคะในเรื่องของความรักอาจจะเลือกนิดนึงกันแล้วกันเนาะนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันถึงแม้คุณจะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาเพราะจากความรู้ความสามารถความเก่งกาจของคุณก็ตามแต่มันบอกได้เลยค่ะว่าคนราศีกันไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะและเรื่องของโชคลาภนะคะเขาบอกว่าคนราศีกันจัดไปเลยค่ะกับหมายเลข40นะคะ สำหรับคนราศีตุล คนราศีตุลได้ไพ่สแตงนะคะเขาบอกว่าคนคนนี้จะได้ดีเพราะเมียดังนั้นต้องเชื่อฟังเมียต้องรักเมียให้มากๆนะคะเมียจะเป็นตัวส่งเสริมให้คุณเจริญก้าวหน้านะคะประมาณนั้นเป็นผู้ที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นได้ไหมได้นะคะเมียบอกไปซ้ายก็ต้องไปซ้ายเมียบอกไปขวาก็ต้องไปขวารับรองคุณเฮงค่ะนะคะและในเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยนะคะ ฟังจากเพศตรงข้ามนะคะเพศตรงข้ามจะให้โชคกับคุณเนาะนะคะในเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะประมาณนั้นเลยเนาะแล้วก็คนราศีตุลเลขที่ให้ก็คือ49ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศี พฤศจิกนะคะช่วงนี้อาจจะเครียดวิตกปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาหนี้สินเงินทองปัญหาเรื่องของสุขภาพที่รุมเร้าปัญหาเรื้อรังปัญหาเก่าๆที่แก้ไม่ตกสักทีหนึ่งมันรุมเร้าให้คุณเกิดปัญหาแต่บอกได้เลยค่ะอีกไม่นานคุณจะหลุดปัญหาแล้วนะคะให้อดทนเอาหน่อยนะคะประมาณนั้นเนาะ คนราศี เรื่องของการเงินต้องระวังนิดนึงนะคะระวังปัญหาหนี้สินต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะกับโชคลาภไม่ต้องไประวังจัดไปเลยค่ะกับหมายเลข93ค่ะนะคะโอเคค่ะนะแต่ถามว่า หนักไหมใบเดียวพอ2ใบพออย่าไปเยอะนะคะเพราะโชคลาภไม่โดดเด่นนักเท่าที่ควรนะคะเอาไว้แก้ขัดแก้จนเนาะนะคะต่อไปค่ะคนราศีธนูโอ้โหน่าสน ฉันชอบเธอจริงๆนะคะก็บอกอย่างนั้นเลยคนราศีธนูนะคะช่วงนี้อาจจะมีภาระต่างๆที่ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ไหมนะหรือได้รับคำสั่งมอบหมายอะไรเข้ามาทำงานหนักๆได้ไหมก็ได้เหมือนกันโชคชะตาเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แม่นสามารถเรียนอาชีพที่เกี่ยวหมอดูได้ไหมได้นะคะสามารถเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของธุรกิจได้ไหมหัวหน้างานได้ไหมได้นะคะเป็นขี้ข้าได้ไหมหรือขอโทษไม่ใช่เป็นลูกจ้างได้ไหมไม่ได้เพราะงานของคุณต้องเป็นงานใหญ่ๆเล็กๆมิตะไม่นะคะ ประมาณนั้นเลยเนาะนะคะในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ อาจารย์จัดให้เลยกับหมายเลข35ค่ะถือว่าคุณโดดเด่นในราศีธนูมากๆเลยนะคะต่อไปค่ะราศีมังกรนะคะช่วงนี้คุณอาจจะมัวเมาลุ่มหลงเกี่ยวกันเสี่ยงโชคมากๆก็ต้องระวังนิดนึงแต่ถามว่ามีโอกาสของการเสี่ยงโชคได้ไหมได้นะคะประมาณนั้นความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังดีเพราะเป็นความรักที่รัก แฟนชาวบ้านเขาอะเนาะหรือมีแฟนชาวบ้านเขามาวุ่นวายกับเราทำให้เราอยู่ในสภาวะกินไม่ได้ขายไม่ออกนะคะประมาณนั้นก็ให้ระวังนิดหนึ่งเนาะนะคะก็ในแต่ว่าในเรื่องของการเงินก็อาจจะได้การเงินมาจากเพศตรงข้ามได้นะคะในเรื่องของ โชคลาภอาจารย์จัดให้ที่เลข57ค่ะนะคะโอเคค่ะต่อไปค่ะคนราศีกุมนะคะได้ไพ่ Hierophant นะคะเขาบอกว่าคนเกิดราศีกุมเป็นเจ้าชะตาของคนที่เกิดมา เชื่อมั่นตัวเองสูงไม่เคยเชื่อใครง่ายชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะคนอื่นเขาชอบช่วยเหลือชาวบ้านเขามีจิตใจที่ดีมี แต่ระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าให้ระวังเรื่องของการเงินที่ดีๆนะคะนะเวลาให้ใครหยิบยืมเงินไปอ่ะโอกาสได้คืนยากมากเลยเนาะนะคะให้ระวังแล้วกันเพราะชีวิตของคุณเกิดมาทำให้ผู้อื่นแต่ผู้อื่นไม่เคยทำอะไรให้คุณเลยเนาะมันอึดอัดมันเหนื่อยมันท้อแท้สู้ๆแล้วจึงจะชนะค่ะกับหมายเลข58ขอให้คุณโชคดีรวยๆนะคะต่อไปค่ะราศีมีนนะคะได้ไพ่ Judgment ก็หมายความว่าเจ้าชะตาช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำไปทำบุญให้เยอะหน่อยนะคะช่วงนี้เขาบอกว่าคนราศีมีนจะมีช่วงของ วิบากกรรมหรือกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เหมือนมันบังตาเหมือนจะได้จะได้ก็หลุดเหมือนจะมีจะมีก็หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรประมาณนั้นนะก็เล่นพอประมาณเสริมดวงให้ตัวเองก่อนจึงจะไปเสี่ยงโชคนะคะคนราศีมีนเนาะเช่นอะไรปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญลงศพนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับ ยาหรือทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคเลือดได้ไหมก็ได้เช่นกันนะคะได้หมดเลยเนาะหรือช่วงนี้ถ้าติดขัดติดปัญหาอะไรร้องขอวอนอ้อนวอนจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมได้สิ่งนั้นเอากุศลเข้าแลกแล้วคุณจะได้สิ่งนั้นกลับมานะคะกับหมายเลข65ค่ะนะประมาณถามว่าควรเล่นเยอะไหมพอประมาณแล้วกันเนาะอย่าเยอะแล้วกันนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะนะคะจบไปแล้วนะคะกับ12ราศีราศีไหนจะจับเงินล้านเราต้องมาดูงวดหน้ากันนะคะว่าราศีไหนเนาะจะเป็นผู้โชคดีกันเนาะนะคะเด่นๆเลยเนี่ยอาจารย์มองเป็นคนราศีสิงห์นะคะแล้วก็ราศีตุลนะคะและราศีกุมนะคะราศี ธนูนะคะประมาณนั้นและราศี มิถุนค่ะขอให้คุณโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะประมาณนี้เลยเนาะก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะละอาจารย์อาจจะต้องบายสำหรับในวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขอก็คือว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์นะคะ กดไลค์นะคะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ส่งเสริมให้กำลังใจนะคะให้พวกเรามีกำลังใจทำในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้ไม่ได้นะคะหรือกดแชร์ค่ะเพื่อเป็นการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ทุกคนที่มีโชคมีลาภเฮ้ยนี่ช่องของอาจารย์ต่ายไม่ธรรมดาจริงๆนะประมาณนั้นเลยต้องขอบคุณจริงๆถ้า เกิดการกดแชร์ให้จริงๆนะคะและกดติดตามหรือ Subscribe ตึงและเมื่อกดแล้วระฆังจะขึ้น3อันให้กดอันบนสุดหรือระฆังที่มี2ขีดกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วอาจารย์ต่ายมาแล้วนะคะจะได้ เป็นการลดทอนไม่ต้องโทรเข้ามาถามว่าอาจารย์ต่ายอัดหรือยังบางทีอาจารย์ติดลูกค้าอยู่อะค่ะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเป็นการช่วยเหลืออาจารย์ต่ายนิดหนึ่งก็ยังดีนะคะประมาณนั้น กดระฆัง2ขีดกิ้งกิ้งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะคะทุกคน ช่วยกันนะคะประมาณนี้และเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณไม่ต้องนั่งเฝ้าคอยมายังมายังมันจะเป็นสัญญาณเตือนขึ้นมาค่ะ บ้านดาวนำโชคมาแล้วนะจ้าบ้านดาวนำโชคมาแล้วนะจ้าแบบนี้เลยนะคะประมาณก็คงอาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้อง bye bye นะคะสำหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังรวยรวยไม่รวยไม่เลิกรวยเสียให้เข็ดไปเลยนะคะกับพวกเราอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย